คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์อนิเมะญี่ปุ่นเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนันตอน ปริศนาภาพติดตามรณะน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 ะครับ สวัสดีครับพี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพ ตอนนี้พี่โอก็อยู่หน้าโซนของคิดซีนีมาโรงภาพยนตร์พรหมนาซีนีเพล็กซ์นะครับ ต้องขอขอบคุณที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอได้ทำคลิปอย่างสะดวกสบายวันนี้วันอาทิตย์คนเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชม ก็คนก็เข้าไปดูในหนังในโรงกันหมดแล้วนะ ก็เหลือพี่โอเนี่ยอยู่ทำคลิปตรงนี้สบายๆตรงนี้นะครับ ขอบคุณน้องๆพนักงานที่เอื้อเฟื้อด้วย นี่คือตั๋วภาพยนตร์ในรอบสื่อพี่โอไปดูที่ Paragon Cineplex มาจากการเชิญของ Japan Anime Movie และ Dex Club เป็นผู้จัดนะครับ แล้วก็ได้โปสเตอร์ใหญ่ขนาดนี้มาแต่ก็ไม่ใหญ่เท่าขนาดนั้นนะ อันนั้นเป็นโปสเตอร์ติดตู้ไฟ แล้วพี่โอก็เลยมายืนพูดตรงนี้ เรื่องนี้เป็น movie เป็นฉบับภาพยนตร์ตอนที่ 28 แล้วครับ ชื่อภาษาอังกฤษเขาชื่อว่า One Eye Eye มีดีด้วยนะ One Eye Flashback ก็ประมาณว่าภาพติดตานั่นแหละ เป็นภาพติดตาของตัวละครตัวหนึ่ง และไอ้ภาพติดตานี้มันสำคัญจนถึงขั้นทำให้เกิดคดีอาชญากรรมขึ้นมานะครับ ตอนก่อนที่หนังเรื่องนี้จะเข้าฉายเขา มีการล้อเลียนจาก บรรดา ทางวิทยาศาสตร์นะเขาบอกว่ามันมีงานเอ็กซ์โปที่ญี่ปุ่น แล้วเขาก็กลัวว่าไอ้สถานที่ที่จัดเอ็กซ์โปนั้นน่ะ จะถูกเอาไปใช้ในเรื่องโคนัน แต่ก็ยังไม่มีนะครับ ในเรื่องนี้เป็นหอดูดาวที่จังหวัดนากาโนะใช่ไหมนากาโนะพี่โอออกเสียงถูกหรือเปล่า นากาโนะหรือนางาโนะเนี่ยแหละครับ ซึ่งจังหวัดนี้เพิ่งจะเกิดแผ่นดินไหวไปเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนนี้เองขนาด 5.1 นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามาพ้องกับโคนันตอนนี้พอดีเลย โคนันตอนนี้ก็จะไปที่นั่น ที่นั่นน่าจะเป็นเมืองหนาวพอสมควร มันจะมีกิจกรรมในหอดูดาวนะครับ เด็กๆก็จะไปกัน นี่เด็กๆ ภาคนี้พี่โอชอบมาก พี่โอชอบตรงที่ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ย เราได้บรรยายไปแล้วว่าตัวละครแต่ละตัวมีคุณค่า มีคุณสมบัติ มีบทมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ โดยเฉพาะ เกนตะนะครับ น้องสองคนเนี้ย เกนตะกับชื่ออะไรนะ จำไปลืมไปแล้ว ก็ น้องๆเด็กๆแก๊งนี้นะครับ รวมทั้งไอไฮบาระนี่ ช่วยเหลือ เรื่องราวในเรื่องนี้ได้เยอะมาก เท่านั้นยังพอนี่พูดถึงกลุ่มเด็กไปแล้ว นี่พี่โอก็แค่สปอยให้คุณผู้ชมได้รับอรรถรสพอที่จะอยากดูเรื่องนี้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เรื่องจุดหักมุมจุดพลิกเนี่ย ใครเป็นคนร้ายอะไรอันนี้ไม่บอกไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่าคุณผู้ชมก็ปกติแล้วคนร้ายก็จะอยู่ในโปสเตอร์ใช่ไหม เหมือนหนังเรื่องอะไรที่บอกว่า เรื่องพวกบรรดาหนัง Scream หนัง หนังพวกฆาตกรหนังฮาโลวีนอะไรพวกนี้คนร้ายมักจะอยู่ในโปสเตอร์เสมอไม่ใช่ฮาโลวีน Scream นะครับก็เรื่องนี้ก็เช่นกันโคนันนี่จะรวบรวม นักแสดงแต่ละคนนะครับ character ต่างๆเอาไว้อันนี้ในพี่โอดูในเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นนะครับถ้าในฉบับภาคไทยมีเชอปรางมาด้วยในวันที่ไปดูที่พารากอนนั้นคนเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าเขามาถ่ายรูปมาดักรอเชอปรางกันพี่โอ ได้ดูในโรงญี่ปุ่นโรง9นะครับมันจะมีพี่โอไม่รู้เหมือนกันว่าโรงไหนเขาฉายไทยหรือเปล่านะครับโรงที่พี่โอดูเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างหนังเพียงแค่10นาทีแล้วก็ฉายเลยหนังไม่ยาวมากหนังยาว115นาทีเท่านั้นแต่ คุณผู้ชมต้องดูตลอด115นาทีเพราะว่ามันจะมี end credit ที่สำคัญมาก ตั้งแต่ก่อนตัวหนังสือขึ้นระหว่างกลางแล้วก็ท้ายนะครับจะมี ไม่รู้ว่าความจำ ครบถ้วนหรือเปล่าแต่ว่าต้องดูไปจนถึงหมดฟิล์มหมดม้วนเลยแหละ มันจะมี การปูไปยังโคนันของปี 2026 ตอนที่ 29 ด้วยครับ ได้ข่าวว่าอาจารย์ ผู้เขียนโคนันเขาคิดตอนจบไปแล้วแล้วตอนนี้หนังเรื่องนี้มีวางพล็อตแล้วก็มีแผนการ สร้างไปจนถึงตอนที่ 30 แล้วแต่ตอนจบพี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตอนที่เท่าไหร่ <laughs> มีคนก็บอกว่าสงสัยจะเป็นตอนที่ 50 ถ้าเป็นตอนที่ 50 พี่โออาจจะอยู่แล้วทำปีละเรื่องนี้พี่โอไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงโคนันจบหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมหลายคนเหมือนกันที่เป็นแฟนโคนันตั้งแต่โคนันฉบับที่ 1 โคนัน movie แรกเนี่ย จะอยู่ถึงวันที่โคนันจบหรือเปล่าเพราะว่าพี่โอดูโคนันมาตั้งแต่ตอนเด็กตั้งแต่ยังเรียนมัธยมแล้วอะ จนถึงป่านนี้ผ่านมาแล้ว <laughs> จะบอกว่าผ่านมาแล้ว50ปีผ่านมาแล้ว 30-40 ปีมันก็ยังไม่จบสักทีแล้วก็ ถ้าจะต้องอยู่ต่ออีก 30-40 ปีพี่โอว่าต้องมีคนจำนวนมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลกนี้ที่ไม่สามารถติดตามโคนันได้ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคสุดท้ายในช่วงเวลาที่หนังฉายโรงภาพยนตร์นะครับแต่ว่ามาทบทวนตามหลังที่หลังได้อย่างตอนนี้ก็มีเข้า Netflix แล้วเขาจะเข้าไปเรื่อยๆก่อนนี้อยู่แอปไหนนะอยู่แอปไหนก็จำไม่ได้หรอกแต่ว่าพี่โอว่าเป็นสมาชิก Netflix อยู่นะครับก็ตอนนี้โคนันเขาบอกว่าจะเข้าให้ครบทั้ง30เรื่อง มันจะ30ได้ยังไงมันนับได้แค่28อ๋อมันจะมีตอนฉบับมูวี่พิเศษที่ไม่ได้ถูกนับว่าเป็น1ถึง28ด้วยนะครับอย่างเช่นตอนของไอไฮบาระตอนของ จอมโจรคิดที่เป็นตอนพิเศษที่ตัดจากซีรีส์มาแล้วก็อาจจะเสริมฉากพิเศษอันนั้นเขาจะไม่ได้นับนะครับ ตอนนี้จะกล่าวถึง เรื่องราวของวงการตำรวจ ตำรวจที่ตามล่าจับโจรเนี่ยเข้าไปในแดนหิมะแล้วก็เกือบจะจับคนร้ายได้แล้ว แล้วก็เกิด มีการฆาตกรรมมีการอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้นแล้วทีนี้ตำรวจคนนั้นเนี่ยก็จะมีความทรงจำหนึ่งซึ่ง ถูกลบหายไปแล้วความทรงจำนั้นเป็น อันตรายกับคนร้ายคนร้ายก็เป็นห่วงว่าความทรงจำนั้นจะยังคงยังอยู่ในตำรวจเมื่อไหร่ก็ตามที่ความทรงจำนั้นที่เรียกว่า One Eye Flashback ที่เป็นภาพติดตาแต่นึกไม่ออกเนี่ยนะครับ เมื่อความทรงจำนั้นกลับคืนมาจะเป็นภัยร้ายกับคนร้ายเพราะฉะนั้นคนละก็จะต้องตามไล่ล่าเพื่อยุติความทรงจำนั้นอันนี้พี่โอพูดนี้ พยายามพูดแบบนี้ไม่น่าจะสปอยนะ เรื่องนี้นอกจาก เด็กๆแล้วจะมีตัวละครเก่าๆคือก่อนตอนที่พี่โอดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยมีคุณผู้ชมในรอบสื่อมีเหล่าอินฟลูหลายคนเขาบอกกับเพื่อนที่มาดูเพื่อนอาจจะเป็นแค่ผู้ติดตามไม่รู้เรื่องนะครับดูไม่รู้เรื่องเพื่อนบอกว่าไม่เห็นจะยากเลยถ้ารู้จักตัวละครทุกตัวในโปสเตอร์นะดูโฆษณาดูโคนันได้สนุกแน่นอนตัวพี่โอเองพี่โอหันมาดูโปสเตอร์ พี่โอก็ไม่ได้รู้จักตัวละครครบทุกตัวนะให้พี่โอเอ่ยชื่อก็เอ่ยชื่อได้ไม่ครบรู้จักแต่สารวัตรเนี่ยสารวัตรพ่อของรันนะครับภาคนี้สารวัตรพ่อของรันสารวัตรโมริใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่นักสืบขออภัยครับสารวัตรนั่นคนนี้ ไม่มีรูปเหรอเดี๋ยวพี่โอหาก่อน ในบรรดาเพื่อนของโคนันนะครับอันนี้ตำรวจ นักสืบเพื่อนของโคนัน คนต่างๆเหล่านี้มีบทบาทมากขึ้นและบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับแล้วนี่เป็นตำรวจ เป็นคนที่มีบทบาทประจำเรื่องนี้นี่อันนี้ Black One Eye Flashback เห็นไหมมีตาเดียวนะครับไม่ได้มีสองตาตรงกับชื่อเรื่อง นักสืบพ่อของรันเนี่ยนักสืบโมริมีบทบาทที่สำคัญแล้วก็เท่มากอันนี้นี่ถือเป็นการสปอยด้วยเพราะว่าใครหลายคนไม่รู้มาก่อนว่าคือเราจะเห็นว่าเวลาเขาไขคดีเขาก็จะนอนหลับถูกยิงยาสลบแล้วก็หลับแล้วก็พูดแล้วก็ไขคดีได้ทั้งที่หลับนะครับแล้วก็อะไรอะไรความคิดความอ่านก็จะดูช้าดูไม่ทันคนดูหลอกง่ายดูเป็นคนที่หลอกง่ายไปหมดแต่ว่ามาภาคนี้ พ่อของรันเท่สุดๆครับนี่คือสิ่งที่พี่โอชอบสิ่งที่พี่โอชอบก็คือพ่อของรันมีพัฒนาการ coming of age สักทีนะครับอปูนี้แล้วแล้วก็ เท่ยังไงเดี๋ยวไปดูในเรื่องแล้วก็เพื่อนๆของโคนันเนี่ยเก่งมาก ก็เอามาคุยให้น้องฟังน้องบอกว่าเอ้าเพื่อนของโคนันนะไม่ใช่เพื่อนของโดราเอมอนไม่ใช่เพื่อนโนบิตะครับก็ เป็นหนังที่พี่โอดูแล้วน่าจะได้ดูซ้ำวันนี้มาทำคลิปที่ Promenade Cineplex ไม่รู้ว่าตอนรอบฉายปกติจริงเนี่ยจะมีของแถมใด ๆ ให้กับผู้ชมหรือเปล่าปกติก็จะมีแฟ้มมีของเล่นในโซน Kids Cinema นะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นของ Dex แล้วก็ของ Japan Anime Movie ไม่รู้ว่าเขาจะทำแจกหรือเปล่าก็มาติดตามข่าวคราวในโรงภาพยนตร์กันเอาเองนะครับ พี่โอให้เท่าไหร่ดี เรื่องนี้เปิดตัวที่ญี่ปุ่นวันแรกวันเดียวนะครับ พี่โออ่านข้อมูลจาก Anime Horizon วันแรกวันเดียวทำลายสถิติสูงสุดของภาพยนตร์ในตระกูลในแฟรนไชส์โคนันทั้งหมด โดยที่ทำไปได้ 1,000 กว่า 1,000 ล้านเยน เฉพาะวันแรกวันเดียวนะครับ ตีเป็นเงินสหรัฐก็ตกประมาณ 7.4 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาโคนันทั้งหมด แล้วก็น่าจะติด top 10 หรือติด top 5 ของอันดับภาพยนตร์ทำเงินของโลกประจำสัปดาห์นี้ จากการจัดของ Comscore แล้วก็เตรียมรอดูนะครับโคนัน The Movie ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน เข้าฉายรอบปกติวันที่ 24 มีนาคม เมษายนนี้ ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านมีฉายทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นนะครับ พี่โอก็คงจะจัดอีกสักรอบสองรอบ ขอบคุณพรหมนาซีเนเพล็กซ์สำหรับการเอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายวันนี้ครับ โดยเฉพาะโรงคิดซีนีมาน้องๆ หนูๆ มาสมัครเป็นสมาชิกโรงคิดซีนีมาได้เลยนะครับ ดูบรรยากาศอีกหน่อยไหมนี่ครับ เป็นโรงภาพยนตร์ที่อบอุ่นพี่โอชอบมาก ก็เอาขาตั้งผิดเพี้ยนแล้วขาตั้งเบี้ยวแล้ว งั้นก็แค่นี้แล้วกันครับ พบกันคลิปต่างๆ สวัสดีครับ แล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาดูโคนันนะครับโรงคิดซีนีมาด้วยโรงปกติก็มีครับ